สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ เรียนรู้กับครูเฟิร์นนะคะ จะพาเด็กๆมาเรียนรู้คำบอกตำแหน่งกันนะคะ คำบอกตำแหน่งในหน่วยนี้จะมีอะไรบ้างนะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกับครูเฟิร์นเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆลองมองที่ภาพนี้สิคะ ภาพนี้มีอะไรเอ่ย มีบ้านใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอยู่ข้างบน มีแมวใช่ไหมคะ ตำแหน่งนี้นะคะ ครูเฟิร์นก็จะมาพาเด็กๆรู้จักตำแหน่งคำว่า ขอ อางอ ขางไม้โทข้าง บอโอนอบน ข้างบน ข้างบนนะคะ ตัวอย่างประโยคนี้นะคะ แมวอยู่ข้างบนหลังคา คำต่อไปนะคะ เด็กๆลองสังเกตรูปนี้ก่อน เป็นต้นแอปเปิลนะคะ มีเด็กผู้ชายปีนต้นแอปเปิลอยู่ แล้วก็มีเด็กผู้ชายอีกคนนึงนั่งกินแอปเปิล แล้วก็ผู้หญิงนั่งอ่านหนังสืออยู่นะคะ คำที่ครูเฟิร์นจะนำมาฝากก็คือคำว่า ขออางอขางไม้โทข้าง ลออางอลางไม้เอกล่าง ข้างล่างนั่นเอง ตัวอย่างประโยคนี้นะคะ เพื่อนปีนเก็บแอปเปิลในขณะที่ฉันนั่งกินอยู่ข้างล่าง เห็นไหมคะ เด็กผู้ชายกำลังนั่งกินแอปเปิลอยู่นั่นเอง คำต่อไปนะคะดูภาพนี้กันก่อนเลย มีตัวอะไรบ้างนะ มียีราฟ สิงโต แล้วก็ช้างใช่ไหมคะ แต่ว่าสิงโตอยู่ในตำแหน่งไหนนะ คำที่ครูเฟิร์นจะมาให้เด็กๆเรียนรู้วันนี้ได้แก่คำว่า รออะระ หอวอางอหวางไม้เอกหว่าง ระหว่าง ตัวอย่างประโยคนะคะ สิงโตอยู่ระหว่างยีราฟกับช้างนั่นเองค่ะ สำหรับคำต่อไปต้องมาดูที่ภาพนี้ก่อนเลย ภาพนี้ น้องหมาอยู่ไหนคะ อยู่ตำแหน่งไหนของบ้านนะ คำนี้นะคะ ขออางอขางไม้โทข้าง นอไอใน ข้างใน ตัวอย่างประโยคคือ สุนัขอยู่ข้างในบ้านนั่นเองค่ะ และคำต่อไป อะไรเอ่ย สังเกตดูสิคะน้องแมวอยู่ตำแหน่งไหนของตัวบ้านนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ขอ อางอ ขางไม้โทข้าง นออกอนอก ข้างนอก ตัวอย่างประโยค แมวอยู่ข้างนอกบ้านใช่ไหมคะ แมวอยู่ข้างนอกบ้านเลยอ่ะและทั้งหมดนะคะก็คือคำบอกตำแหน่งที่ครูเฟิร์นนำมาให้เด็กๆเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนรู้กันนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ